สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราเจอกันอีกแล้วนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปทบทวนอ่าน ภาษาไทย พยัญชนะไทยกอไก่ถึงฮอนกฮูกกันนะคะ เด็กๆพร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปอ่านพร้อมกันเลยค่ะ ตัวแรกเลยนะคะ เริ่มเลยนะคะ กอเอ๋ยกอไก่ ขอไข่อยู่ในเล้า ขอขวดของเรา คอควายเข้านา ต่อไปนะคะ ตัวอะไรเอ่ย คอคนขึงขัง คอระฆังข้างฝา งองูใจกล้า จอจานใช้ดี ต่อไปนะคะชอชิงตีดังชอช้างวิ่งหนี ซอโซ่ล่ามทีชอเชอคู่กัน ยอหญิงโสภาดอชดาสวมพลัน ตอปะตักหุนหัน ถอฐานเข้ามารอง ต่อไปนะคะ นอนางบุญโทหน้าขาว ทอผู้เฒ่าเดินย่อง นอเนนไม่มองดอเด็กต้องนิมนต์ ต่อไปเลยค่ะ ตอเต่าหลังตุ้ง ถอถุงแบกขน ทอทหารอดทน ทอธงคนนิยม ค่ะตัวอะไรเอ่ย นอหนูขวักไขว่ บอใบไม้ทับถม ปลอปลาตากลม ผอพึ่งทำรัง ฝอฝาทนทาน พอพานวางตั้ง ฟอฟันสะอาดจาง พอสำเภากลางใบ ตัวต่อไปนะคะ มอม้าคึกคัก ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่ รอเรือพายไป ลอลิงไต่ราว วอแหวนลงยา สอศาลาเงียบเหงา สอฤาษีหนวดยาว สอเสือดาวคะนอง หอหีบใส่ผ้า ลอจุลาท่าพยอง ออ่างเนืองนอง หอนกฮูกตาโต เก่งมากเลยค่ะ เด็กๆคะ หลังจากที่เด็กๆได้ฝึกท่องจำกอไก่ถึงฮอนกฮูกกันไปแล้ว ทีนี้คุณครูมีเกมจับคู่ภาพกับตัวพยัญชนะให้เด็กๆฝึกเล่นด้วยนะคะ พร้อมไหมคะ พร้อมแล้วเราไป ทำกันเลยค่ะ ตัวแรกเลยนะคะ อุ๊ยตัวอะไรอ่ะ ตัวงู เอ๊ะภาพงู ตรงกับพยัญชนะ งองูใช่เลยลูกอยู่ตรงไหนคะ มาเราลากเส้นไปหากันเลยลูก ถูกต้องเลยค่ะ เอาภาพต่อไปคือภาพอะไรคะ ผู้เฒ่า ผู้เฒ่าเอ๊ะทอผู้เฒ่าอยู่ตรงไหนเอ่ย เด็กๆช่วยคุณครูลากเส้นหน่อยสิคะ ถูกต้องเลยค่ะ เอาภาพต่อไป ภาพอะไรเอ่ยภาพอ่างอ่างอาบน้ำ เอ๊ะอ่างตรงกับพยัญชนะออ่างอยู่ตรงไหนนะ เจอยังเอ่ยอ้าวเจอแล้วลากเส้นลงไปเลยค่ะเก่งมาก ภาพต่อไป ภาพอะไรคะ ไข่ถูกต้องเลยค่ะภาพไข่ เอ๊ะภาพไข่ตรงกับพยัญชนะตัวขอไข่ใช่ไหมลูกอยู่ตรงไหนนะขอไข่ เจอแล้ว ลากเส้นลงไปหาเลยค่ะ เก่งมาก ต่อไปนะคะ ภาพเต่าลูก ภาพเต่า เอ๊ะ ตอเต่าหลังตุง อยู่ตรงไหนนะ เจอยังเอ่ยเจอแล้ว ลากเส้นไปเลย ถูกต้อง เอาภาพต่อไปเลยค่ะ ภาพอะไรคะ ภาพควาย เอ๊ะคอควายอยู่ตรงไหนนะ ช่วยคุณครูเล็กหาหน่อยเร็ว เจอยังเอ่ยเจอแล้ว ใช่แล้วค่ะ ภาพต่อไป ภาพอะไรคะ ภาพธง ธงชาติไทยของเราเนี่ยค่ะ ภาพธง เอ๊ะทอธงอยู่ตรงไหนเอ่ย ช่วยคุณครูเล็กลากเส้นลงไปหน่อยสิอยู่ตรงไหนนะ ถูกต้องเลยค่ะทอธงคนนิยมภาพต่อไปคือภาพอะไรเอ่ย ภาพใบไม้ ภาพใบไม้ เอ๊ะบอใบไม้ อยู่ตรงไหนนะ ช่วยครูเล็กลากเส้นลงไปหน่อยค่ะ ถูกต้องแล้วค่ะ บอใบไม้ เป็นไงคะเด็กๆ เด็กๆเล่นเกมจับคู่ภาพ เสร็จแล้ว เด็กๆ อย่าลืมไปฝึกอ่านทบทวนแบบฝึกอ่านกอไก่ถึงฮอนกฮูกด้วยนะคะ เดี๋ยวเปิดเทอมมาเด็กๆ มาท่องจำมาฝึกอ่านให้คุณครูฟังด้วยนะคะ และพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย